สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม State of Zombie ครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ซึ่งจะมาในรูปแบบแนวตั้งนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมจะโหลดผ่านแท็บๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบรรยากาศกันนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีระบบ Idle ตรงนี้เนาะนะครับผมซึ่งก็ในส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยนะครับตามแบบฉบับเกมแนวนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะกด boost ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยกดเพื่อที่จะ boost รับของรางวัลนะครับโดยการใช้เพชรนะครับแต่ว่ามันจะมีให้เรา boost ฟรีๆอยู่นะครับแต่อันนี้คือผม boost เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับตามที่มันมีมาให้นั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลอง boost ให้ดูแล้วกันครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยอ่ะจัดไปนะครับนี่ครับเห็นไหมได้ของมาเพียบเลยนะครับตามนี้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือจะให้เราไปจัดทีมนะครับในส่วนของตัวละครที่เราได้มาเราก็กดตรง challenge ตรงนี้เข้ามาดูครับนี่อ่ามันจะมีให้เราจัดทีมนะครับเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนในส่วนของตัวละครตรงนี้ลงได้เลยครับว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงตำแหน่งไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่าก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับก็ผมเปิดในส่วนของกาชาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของระบบอื่นๆของตัวเกมกันนะครับก็กด Battle ตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บนี่ฮะตัวละครแต่ละตัวก็ความสามารถจะแตกต่างกันนะครับผมนี่ฮะมันก็จะโจมตีไปเรื่อยนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะมีระบบ auto กับระบบการเร่งความเร็วนะครับผมอ่าอันนี้ก็กดเร่งความเร็วได้ครับนี่โจมตีคูณสองนะครับผมจะมีตัวระดับ S มาอยู่สองตัวนะครับที่ผมเปิดได้มา อืมเปิด auto ไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับเกมแนวนี้นะครับผม นี่ อ่าประมาณนี้ครับเรียบร้อยผ่านด่านแล้ว โอเคเสร็จสิ้นนี่ครับก็จะได้ของรางวัลมาเนาะนะครับตามที่ตัวเกมกำหนดนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็กดรับของรางวัลได้นะครับเนี่ยที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของการเอ่อออนไลน์นะครับแล้วก็รับของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกาชากันนะครับกาชาจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงแคมป์นะครับกดเข้ามาแล้วก็นี่เลยครับกดเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมีหลายแบบเลยนะครับผมให้เรามาเปิดนะครับก็ตัวละครระดับสูงสุดจะเป็นระดับ เอส เอส นะครับแล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยฮะใช้ในส่วนของไอ้เจ้านี่ครับไม่รู้ได้มาจากไหนเหมือนกันนะเอ่อเป็นการเติมเงินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นในส่วนของแต้มเพื่อนนะครับเวลาที่เราแอดเพื่อนไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอ่อทำการส่งหัวใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รับหัวใจจากเพื่อนได้แล้วก็ใช้แต้มเพื่อนตรงนี้เนี่ยมาเปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับว่าผมจะได้ตัวละครระดับ เอส เอส มาบ้างหรือเปล่านะครับมาดูกันหน่อยแล้วกันนะมามีอยู่สิบหกใบนะครับจัดไปโอเคแล้วก็กดครับคลิกตรงนี้เฮ้ย โอ้นึกว่าจะได้ระดับ S มานะครับโอ้โห ฮึบโอ้ระดับ B มาแล้วยังไงโอ้โหระดับ A มีไหมเนี่ย โอ้โหเหมือนจะไม่มีเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตายละระดับ A มาอีกแล้วนี่อันนี้ของจริงระดับ S นี่ไงระดับ S มาหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะนะครับเออเอาระดับ S เนี่ยถือว่าเก่งเลยนะครับเวลาลงไปต่อสู้อ่ะ อ่ะโอเคครับก็ได้ระดับ S มาหนึ่งตัวนะครับผมอ่าถ้าเกิดเราอยากจะเปิดอีกเราก็ต้องใช้ตั๋วอันนี้หรือว่าใช้เพชรในการเปิดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดฟรีสักอันหนึ่งปึ๊บโอ้ระดับ A มานะครับผมอ่ะ confirm เดี๋ยวผมจะเก็บตั๋วตรงนี้ไว้นะครับสะสมแต้มด้านบนตรงนี้นะครับเวลาที่เราเปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ระดับ เอส เอส มาแบบการันตีได้ด้วยนะเอออ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ในส่วนของเมนูอื่นๆเนี่ยฮะลองกดเข้ามาดูครับอันนี้ก็จะให้เรามาทำการ reset ครับเนี่ย reset ตัวละครนะครับเราก็จะได้ของรางวัลที่ก่อนนั้นเนี่ยนะครับที่เราเอามาอัพตัวละครเนี่ยได้นะครับผมได้กลับคืนมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเอ่อ retire นะครับกด retire ทีเดียวเลยก็ได้นะเนี่ยตัวที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้นะครับแล้วก็กด retire ไปเนี่ยก็จะได้ของมานะครับประมาณนี้นะครับผมอืมโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ก็ขายของนั่นเองนะครับเรามีเงินมีเพชรอะไรเงี้ยเราก็มาสามารถซื้อได้นะครับนี่อันนี้ก็ซื้อได้เนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งใบเออนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะครับส่วนนี้นะครับกดเข้ามาดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการแบบเพิ่มความสามารถอะนะครับสำหรับตัวละครที่เราได้มาใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมอืมนะเฮ้ยตัวนี้ อ่าอัพได้หรือเปล่านะครับน่าจะอัพได้นะลองดูแล้วกันอ่า ปึ๊บอ้าวไม่ได้นี่หว่าอ๋อต้องใส่อ๋อใส่อย่างนี้ก่อนใช่ไหมโอเคนะครับกด confirm โอเคอันนี้ก็อัพได้ละ ปึ๊บนี่ครับ confirm ไปเลย นี่ เอาล่ะเรียบร้อยครับก็จะเป็นตัวละครที่แบบเจ๋งขึ้นมากว่าเดิมเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับเออก็จะเป็นการอัพแบบนี้เนาะนะครับผมในส่วนต่อมานะครับอันนี้กดเข้ามาดูครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอ่อถ้าเกิดเรามีตัวละครตามที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาเห็นไหมแบบนี้ครับแล้วก็กดรับความสามารถไปนี่เราก็จะได้เพิ่มเติมมาละนะครับประมาณนี้นะเออก็สะสมตัวละครให้ครบนั่นแหละนะครับผมแล้วเราก็จะได้นะโอเคต่อมาก็ในส่วนของตรงฮีโร่ตรงนี้ครับกดเข้ามาดูฮีโร่ที่เราได้มาใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะมาทำการอัปเกรดได้นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้เราได้มาใหม่นะครับก็กดอัปเกรดตรงนี้ได้เลยปึ๊บนี่ครับอัพเข้าไปปึ๊บโอเคอันนี้ก็ปลด limit นะครับต้องใช้เจ้านี้ด้วยนะครับปึ๊บใส่เข้าไปนี่ปลด limit เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อัพนะครับต่อไปเลย นี่ครับปลดต่อครับผมอ่ามันจะได้เก่งๆเนาะตัวระดับ S เนี่ยไม่ธรรมดานะครับอ่าใส่ไปโอเค ปึ๊บนี่นี่ดูตรงนี้ด้วยนะนะครับเวลาอัพนะโอเคผมเอาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ใส่ของเข้าไปเรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ลองไปต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันเนาะนะครับมากดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กด challenge เข้าไปนะครับผม อืมจัดทีมเอาตัวที่ ผมเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะ อ่าแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะก็จัดไป battle นะฮะน่าจะผ่านด่านได้แบบสบายๆแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออ นี่ตัวที่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมันก็จะตายไวหน่อยนะครับแต่ว่าตัวระดับ S เนี่ยมันก็จะยืนได้นานเห็นไหม นี่ เอ เรียบร้อย อ่า เย่เย่อ่าได้อ่ายาที่จะเอาไว้อัพตัวละครมาใหม่ด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยเหมือนจะมีอะไรปลดล็อกมาอีกแล้วนะครับเอามาดูซิ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นในส่วนของระบบกิลนะครับก็สามารถสร้างกิลได้มั้งนะครับอืมโอเคนะประมาณนั้นต่อมาก็อันนี้ครับ City ลองเข้ามาดูนะนี่ฮะอันนี้ก็จะให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับผมเล่นแบบเอ่อเป็นระบบอะไรนะผมจำชื่อระบบไม่ได้ระบบ roguelite เออนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมกดเข้ามาแล้วก็ทำการผ่านด่านไปเรื่อยนะครับนี่เข้ามาต่อสู้นะครับเอาตัวละครตัวไหนลงเฮ้ยมีตัวระดับ เอส เอส ด้วยเหรอวะเออเป็นตัวเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับมาใส่ไปอย่างนี้ฮะ ปึ๊บนี่ พอเราผ่านด่านแล้วนะครับเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับผมได้พวกอุปกรณ์ที่จะเอามาอัพในส่วนของตัวละครเพิ่มเติมเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมอืมก็เลือกเอาว่าเราจะเอาอะไรนะครับเออสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผ่านด่านไปต่อไปเรื่อยๆครับเอออันนี้คือเลือดลดแล้วลดเลยนะครับเราต้องมีการแบบว่ามาอัพเลือดทีหลังอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตามที่ผมดูนะต่อมาก็คืออันนี้ครับอ่าจะให้เราเล่นแบบขึ้นผ่านฟลอร์ไปเรื่อยครับนี่เออยิ่งสูงยิ่งหนาวประมาณนั้นนะครับนี่ฮะไต่ไปนะครับเราจะได้ของรางวัลเป็นไอ้เจ้าขวดที่จะเอาไว้ปลด limit ของตัวละครน่ะนะครับผมนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จัดไปฟัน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  นี่ โอเค นี่ โอเคเรียบร้อยครับจะเป็นประมาณนี้นี่ครับได้มาแล้วเห็นไหมก็เก็บสะสมไว้เอาไว้ไปปลด limit ในส่วนของตัวละครนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราผ่านฟลอร์สิบแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ของรางวัลตามนี้มานะครับมันก็จะมีมาให้ด้วยนะประมาณนี้ต่อมานี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest นะครับก็กดรับ quest ได้เลยนี่อ่า quest ที่เราทำสำเร็จอะไรอย่างนี้นะครับกดเปิดกล่องได้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ครับกดรับไปนี่มันจะมีของรางวัลมาแจกเรื่อยๆนะนะครับผมถ้าเราทำตามที่ตัวเกมมากำหนดเรียบร้อยอ่ะโอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวละครนะครับที่เป็นเหมือนแบบสมุดสะสมตัวละครน่ะเวลาที่เราได้ตัวละครมาใหม่เราสามารถมากดรับเพชรตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมอ่าก็มากดรับได้เลยครับนี่ โอเคนี่ครับเอาเพชรที่เราได้มานี่เนาะไปไว้เอ่อเปิดกาชาอะไรอย่างนี้นะครับ เออนี่นี่นี่ ไม่แน่ผมอาจจะเปิดกาชาได้อีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะ ปึ๊บ โอเค พอป่ะ โอ้โห ไม่พอว่ะ เออ น่าจะขาดอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม ตรงนี้ครับ นี่ขาดอีกนะครับ ยังไม่พอนะฮะ งั้นก็ อ่า เปิดไม่ได้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะครับ เป็นเกมที่แบบเล่นสบายๆ ชิลๆ สนุกๆ อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ยังไงก็ เอ่อ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปเนาะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปละ สวัสดีทุกคนครับผม